นิ้วให้กล้องหน่อยยกนิ้วหน่อยเยี่ยมหน่อยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
พักไม่ฟัง
ขอบคุณครับ
ไม่ฟัง สู้ต่อไป
เอาไปไป
อ๋อ นี่ของพี่ ได้ครับ โคตรใหญ่อ่ะ เยอะมาก ได้ครับ
ครับ เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
โอเคนะมองกล้องครับ สองสามครับ
ครับโค้ชซัลบาครับพูดถึงภาพรวมแคมป์ที่ผ่านมาที่ไทยเนี่ย
Did you sum up the camp in Thailand?
Yeah, this camp was very important because we had a lot of trainings and one friendly game, and especially to bring the new players like Nike, like uh, Ton, was important to see how they can adapt to our playing style, and we see that they are very suitable to us.
ครับผมก็ในแคมป์ที่ผ่านมาก็ค่อนข้างที่จะสำคัญมากนะครับ มีเกมโดยเฉพาะมีเกมอุ่นเครื่องด้วยหนึ่งเกมนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเอาเรามีผู้ผู้เล่นตัวใหม่เข้ามานะครับ ทั้งต้นธีรศักดิ์เผยพิมายและไนท์อนุศักดิ์ใจเพชรนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีที่ได้เห็นผู้เล่นทั้งสองคนนี้นะครับ ปรับตัวเข้ากับทีม แล้วก็สไตล์การเล่นได้อย่างดีครับ
หลังจากนี้ครับจะเดินทางไปที่กัมพูชาครับได้มีการเน้นย้ำลูกทีมในเรื่องความปลอดภัยเกี่ยวกับโควิดยังไงบ้างครับ
So next step we travel to Cambodia. So you have any Policy to talk with the player about be careful about COVID pandemic.
Yeah, we know about the news about Indonesia, so we are taking all the measures to be very safe. We are uh, in a bubble in, in Patana, and now that we are flying, we will be uh, very careful with all, all the things that we do and, and to try to be always together.
นะครับแน่นอนก็เรื่องของกฎระเบียบก็ต้องค่อนข้างเข้มงวดแน่นอน เพราะเราก็ทราบข่าวทีมอินโดนีเซีย ยู ยี่สิบสาม แล้วนะครับนั้นก็เริ่มต้นมาตั้งแต่ที่แคมป์ที่พัฒนาแล้วครับ ก็เป็น bubble แยกกลุ่มออกมาจากจาก คนอื่นๆนะครับ ก็ แล้วก็ในขณะที่เดินทางก็จะมีมาตรการมีกฎระเบียบอะไรต่างๆ ที่จะ ที่จะ ปลอดป้องกันระวังจากโควิดครับ
เป้าหมายในการเดินทางครั้งนี้ เราใช้ผู้เล่นค่อนข้างที่มีอายุน้อยโค้ชซาบ้าตั้งเป้าหมายไว้ยังไงบ้างครับ
The target about this competition, how was it because we use a lot of young players?
Yeah, I, we know that we are younger, but this is a very good chance for us to get ready for the future tournaments. We want to develop these generations to, to compete in a highest level and to try to qualify for the under twenty World Cup uh, next year. So this is the first step, and playing against older players will help to prepare the team and to improve as a team.
นะครับก็แน่นอนเราใช้ผู้เล่นอายุน้อยนะครับ แต่สิ่งที่เราคาดหวังเลยคือเรื่องของการพัฒนาในระยะยาวนะครับ ในของทีมชุดนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราในทีมชุดนี้เป้าสูงสุดนะครับ คือการเข้าไปเล่นบอลโลก ยู ยี่สิบ นะครับฉะนั้น โปรแกรมบอลโลก ยู ยี่สิบ ก็จะ มี มีรอบคัดเลือกนะครับตั้งแต่ชุด เอ เอฟ ซี ตั้งแต่รายการ เอ เอฟ ซี เลยในสิ้นปีนี้นะครับฉะนั้นเป็นเรื่องที่ดีที่เราใช้ผู้เล่นที่อายุน้อยนะครับ แล้วก็ไป เจอกับเกมระดับสูงนะครับ จะทำให้ทีมพัฒนาขึ้น มีศักยภาพที่สูงขึ้นครับ
ท้ายครับอยากให้ฝากถึงแฟนบอลชาวไทยนะครับที่คอยให้กำลังใจที่นี่ครับ
Could you say something to the Thai fans?
Yeah, we already feel the support. Some of, of the fans came to help us and to send us to Cambodia here. We feel the love and keep fighting with us, keep helping us, because uh, the support from you is very important. All the players feel that, and we want to give them back, give the, the fans back all this love with good performance and giving everything in the pitch.
นะครับก็ สัมผัสได้ถึงการสนับสนุนจากแฟนๆทุกคนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้วันเดินทางนะครับ ก็มีแฟนๆหลายๆท่านก็มาร่วมส่งทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ของไปแข่งในรายการนี้นะครับ ก็อยากจะให้ แฟนๆนะครับช่วยสนับสนุนช่วยกันสู้ต่อไปนะครับ และในส่วนของผู้เล่นนะครับ แน่นอนผู้เล่นก็สัมผัสได้ถึงการสนับสนุนจากแฟนๆฉะนั้นหน้าที่ของผู้เล่นนะครับ จะต้องทำหน้าที่ออกมาให้ได้เต็มที่แสดงผลงานมาในสนามให้ได้ให้ได้ดีที่สุดนะครับ เพื่อ